สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้ำตาลนะคะ ก็จะมาสอนในเรื่องของ verb to have นะคะวันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่า verb to have ใช้กันยังไงนะคะหลักการใช้ verb to have นะคะคือ verb to have นะทำหน้าที่เป็นกริยาหลักนะคะ หรือ main verb นั่นเอง verb to have เมื่อทำหน้าที่เป็นกริยาหลัก จะมีความหมายคำว่า มี has ใช้กับ he, she, it เป็นประธานเอกภพค่ะ have ใช้กับ I, you, we, they คือประธานพหูพจน์ had เป็นรูปอดีตของ have has ใช้กับประธานทุกตัวค่ะ ที่เป็นอดีตเท่านั้น ตัวอย่างเช่น I have a new job. ฉันมีงานใหม่ Tom had a big house. ทอมเคยมีบ้านหลังใหญ่ หลักการที่ทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ แล้วก็เป็นประโยคคำถามค่ะ เมื่อทำเป็นรูปประโยคนะคะ ปฏิเสธหรือคำถาม ต้องใช้กริยาช่วยค่ะ ก็คือนำ verb to do ค่ะ มาช่วยจำให้แม่นนะคะ verb to have ที่เป็นกริยาหลักห้ามใส่ not หลัง have has ประโยคปฏิเสธ I, you, we, they และประธานพหูพจน์อื่น ๆ นะคะ บวก don't have he, she, it เป็นประธานเอกภพอื่น ๆ นะคะ บวก don't have ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ I don't have any time. ฉันไม่มีเวลาเลย ตัวอย่างที่สอง My boyfriend does not have a car. แฟนฉันไม่มีรถ เรามาดูกันเลยค่ะว่าประโยคคำถามเป็นยังไงนะคะ ประโยคคำถามก็จะเป็น yes not นะคะก็คือ do I, you, we, they ค่ะ และประธานพหูพจน์อื่น ๆ บวก have ถ้าเป็น does บวก he, she, it และประธานเอกภพอื่น ๆ บวก have ค่ะ ตัวอย่างรูปประโยคนะคะ Does Nid have any brother or sister? นิดมีพี่ชายน้องชายหรือพี่สาวน้องสาวหรือไม่ ประธานเอกภพเมื่อทำเป็นรูปประโยคปฏิเสธ ใช้ don't not ค่ะ และประโยคคำถามใช้ does แล้วให้เปลี่ยน had กลับมาเป็น have นั่นเป็นเพราะว่า had คือรูปเต็ม s ของ have หลักการใช้ไวยากรณ์ค่ะ ใน present simple tense ประธานเอกภพ verb ช่องหนึ่งเติม s หรือ es เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธหรือคำถามกิริยาจะกลับมาอยู่ในรูปของ verb ช่องหนึ่งปกติค่ะ verb to have ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยนะคะ verb to have กริยาช่วยเป็นยังไง perfect tense นะคะ โครงสร้างประโยค present perfect tense ก็คือประธานบวก have has had บวก verb ช่อง 3 ค่ะ โครงสร้างประโยค past present ประโยคโครงสร้างของ past perfect tense นะคะ ก็คือ ประธานบวก had บวก verb ช่อง 3 ส่วนโครงสร้างประโยคของ future perfect tense นะคะ ประธานบวก will have บวก verb ช่อง 3 ค่ะ ประโยคที่ 1 คือ I have worked hard this week. สัปดาห์นี้ฉันทำงานหนัก